สนับสนุนโดยลิวก้า คงทนประหยัดน้ำมัน ต้องนึกถึงมอเตอร์ไซค์ลิวก้า 035 611 141 086 367 1432 086 398 1432 Force Energy Saving Solution โคมไฟถนนประหยัดพลังงาน ประหยัดไฟสูงสุด 60-70% เรามีทีมสำรวจพร้อมให้คำปรึกษาในการติดตั้ง และเปลี่ยนมาใช้ LED Street Light 02 615 0088 090 198 7040
เมื่อวันจันทร์ที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 เวลา 9 นาฬิกา นายสมศักดิ์ ปริศนานันทกุล ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานในพิธีมอบเงินสงเคราะห์โครงการสงเคราะห์ครอบครัวที่มีฐานะยากจนในจังหวัดอ่างทอง ณ อาคารสำนึกรักบ้านเกิด องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง นายสุรเชษฐ์ นิ่มกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง กล่าวว่า เนื่องในปัจจุบันสถานการณ์และสภาพปัญหาทางเศรษฐกิจ สังคมและการเมืองของประเทศได้เกิดวิกฤต และเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดปัญหาและผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของคนทุกระดับในสังคม โดยเฉพาะในกลุ่มของครอบครัวเด็กและเยาวชน ที่กำลังศึกษาอยู่ ได้รับความเดือดร้อนจากภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองได้เล็งเห็นและตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงได้จัดทำโครงการสงเคราะห์ครอบครัวที่มีฐานะยากจนในจังหวัดอ่างทอง เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับครอบครัวนักเรียนที่มีฐานะยากจน ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนสังคม ชุมชนให้มีความเข้มแข็ง โดยในปีนี้ได้กำหนดเป้าหมายในการจ่ายเงินสงเคราะห์ไว้จำนวน 5,000 ครอบครัว ครอบครัวละ 1,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 5 ล้านบาท อัศนัยแก้วเวียงเดชถ่ายภาพ ธีรพงษ์รักญาติ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทองรายงาน
ไม่ต้องลุกขึ้นยืนครับสลับไปขยับตามกันไปนะครับ ใช้เวลาไม่